ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละก็คือก็คือแบบ
ไสยศาสตร์ สะกดวิญญาณวิญญาณ
น่าน่าจะเป็นคนน่าจะเป็นคนที่แบบเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์มากๆหรือว่าเป็นแบบอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเสร็จแล้วปรากฏว่าผมได้ยินว่าเขาใช้แสงซินโครตรอน
เออ
อืมใช่
ไปตรวจอะตอม อ่า
ปรากฏว่า
ไปตรวจอะตอมถามว่าอะไรคือสมมุติว่าผมมดดำเนี่ยถูกตัดออกไปด้วยด้วยมีดเล่มนี้ แล้วเขาเอาผมมดดำไปทิ้งที่อื่น
ค่ะ
เขาก็จะไปตรวจผมมดดำที่ศพของมดดำ
เอ้ยอย่าใช้คำว่าศพ
ไม่สมมติสมมติ
ทำไม
เออว่ามันมีร่องรอยการตัดแบบนี้ใช่ไหมเขาก็จะเอาแสงซินโครตรอนเนี่ยในการตรวจไอ้เส้นผมที่เขาไปเจอเนี่ยว่าร่องรอยที่เขาไปตรวจถึงอะตอมเลยว่าร่องรอยของการตัดเนี่ย
มันเป็นยังไง
มันไปตรงกับผมที่มดดำถูกตัดไปไหมเพราะธรรมดาถ้าเกิดว่าเส้นผมถูกตัดไปมันมันรู้ไม่ได้หรอก
แล้วสรุปแล้วมันถูกตัดแล้วตรงไหม
ตอบไม่ได้คืออันนี้คือถ้าตำรวจเขาไม่มีหลักหลักวิทยาศาสตร์แบบนี้เนี่ยผมว่าเขาคงไม่กล้าที่จะออกหมายจับ
ใช่
ถูกป่ะเพราะเรื่องนี้มัน มันต้องแบบคือเอาพูดตรงสมมุตินะสมมุตินะสมมติเอาพูดกันเล่นๆ ไอ้เรื่องของการจับแพะหรือจับอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่ได้มองประเด็นนี้เพราะอะไรหรือเพราะว่าผมอะทำรายการมาเยอะ ไอ้เรื่องของการจับแพะมันสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเคยเคยเจอแบบนี้เคยเจอแบบนี้บ้าง
ก็มีเยอะจับแพะอะ
อ่า สามสี่เดือนก็จับจับอย่างเงี้ยแต่เนี้ยปีกว่า คือถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า